เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เอโอ hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่อง TONMAI STUDIO เองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมก็จะมารีวิวนี่เลยฮะนี่ที่อยู่ข้างๆผมเลย sakura นั่นเองนะครับ เป็นตัวละครระดับ rare เนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเกลือนะครับทุกคนครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่านั้นนะฮะทุกคนบางคนเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยเนาะว่า sakura มันทำอะไรได้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็มีคำตอบให้เนาะว่ามันทำอะไรได้ ก็คือประโยชน์ของ sakura เนี่ยนะครับมันเป็นตัวละคร buff damage นะฮะทุกคนครับเออมัน buff damage ให้กับตัวละครเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนี่เรามาดูข้อมูลของมันกันนิดนึง บอกได้เลยนะครับว่าตัว buff ในเกมนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ buff เงินหรือ buff damage นะครับบางตัวละครเนี่ยเลเวลไม่มีผลนะครับอย่างเช่นอ่ะพวกตัว buff เงินเนี่ยเลเวลไม่มีผลนะครับต่อการให้เงิน แล้วก็ sakura ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่เลเวลเนี่ยไม่มีผลต่อการ buff damage นะทุกคนเนี่ยครับอย่างเช่นอันเนี้ยเลเวลสิบมันก็ buff สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมครับเลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งก็ buff สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับทุกคนจะรู้ได้ไงว่าตัวนี้เป็นตัว buff นี่ครับทุกคนสังเกตไหมมันจะมีคำว่า buff ตัวสีม่วงๆเนี่ยตัวเล็กๆอยู่นะครับแสดงว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว buff ถ้าเป็นตัวเงินนะครับมันจะเขียนว่าฟาร์มเห็นไหมแต่ถ้าเป็นตัวทั่วไปนะครับมันก็จะอ่าไม่ขึ้นอะไรนะครับทุกคนครับนี่เห็นไหมปกติเนาะเป็นตัวตีพื้นหรือตีแอร์ยืนบนอะไรก็ว่าไปนะครับเออลิ้นพัน อ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนครับสำหรับข้อมูลของ sakura เนาะเลเวลเท่าไหร่ก็ buff ได้ damage เหมือนกันเด๊ะๆเลยครับไม่ต้องซีเรียสเรื่องเลเวลของมันเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราสุ่มได้มาเยอะๆเนี่ยสิ่งที่เราควรจะดูเลยนะครับก็คือนี่สังเกตที่ระยะวงครับเพราะว่ามันจะบอกแค่วงใช่ไหม damage กับความเร็วเนี่ยมันจะเป็นศูนย์ทุกตัวเลยให้เราดูวงที่กว้างที่สุดครับอย่างเช่นของผมตัวนี้เนี่ยวงมันห้าสิบสองใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ ห้าจุดสอง นะครับตัวนี้แค่ ห้าจุดศูนย์ ตัวนี้ สี่จุดเก้า วงในการ buff damage เนี่ยมันจะต่างกันนะครับเออก็ดูดีๆแล้วกันเนาะส่วนไอ้ค่าข้างล่างเนี่ยที่เป็นไอ้ตัว heal นะครับอันนี้เนี่ยผมไม่รู้จริงๆเนาะอาจจะใส่มาเฉยๆก็ได้นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันไป heal อะไรเกมนี้มันไม่มีเลือดลดนะครับ <laughs> เออผมก็งงนะแต่ก็คือมันก็คือตัว buff damage นั่นแหละครับทุกคนครับ ไปครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูรีวิวแบบเห็นภาพให้ชัดกว่านี้ก็แล้วกันเนาะก่อนอื่นเลยผมขอยัดเยียดความเกลือให้ทุกคนดูก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่เอาไปดูครับเป็นขวัญตา ทุกคนจะเห็นกันจนชินเลยนะไอไอภาพแบบนี้ครับ โอเคไปครับไปรีวิวกัน มาครับทุกคนครับเรามาวาง sakura กันเลยดีกว่านะครับ sakura เนี่ยมันจะใช้เงินในการวางอยู่ที่หกร้อยนะครับนี่เดี๋ยววางเลยนี่ครับเอ่อเวลาเราจะ buff ให้ตัวไหนเนี่ยเราก็เอาไปวางใกล้ๆตัวนั้นเนาะนี่เราจะเห็นวงของมันอยู่นะครับ วางไปเลยครับเราสังเกตนะมันจะมี damage buff ขึ้นมาครับ อ่าเห็นไหมครับทุกคนครับเห็นไหมแวบๆนะครับเมื่อกี้คือ damage ที่ buff ตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็น damage ถาวรเลยนะครับก็คือวางปุ๊บมันจะ buff ตลอดเลยถ้า sakura ยังยืนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมนารูโตะผมอะตี หกจุดห้า แต่นารูโตะตัวนี้นะครับตี ห้าจุดเก้า เห็นไหมครับอ่าความต่างเนาะ แล้วก็ในการอัปเกรด sakura เนี่ยนะครับเราเนี่ยก็จะไม่ได้ damage เพิ่มนะทุกคนมันเป็นการอัปเกรดระยะเฉยๆนะครับ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะอัพให้ดูเลยแล้วกันเนาะตอนนี้เนี่ยนารูโตะตีอยู่ที่ หกจุดห้า นะครับเดี๋ยวอัพ sakura เลย เบ้งเข้าไปครับ เห็นไหมก็ตี หกจุดห้า เท่าเดิมนะครับไม่ได้เพิ่มแต่ที่เพิ่มก็คือระยะของ sakura ครับใช่ เพิ่มแค่นั้นเลย นี่อ่ะวางนารูโตะเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งครับเห็นไหมเห็นไหมนี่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 เดี๋ยวผมให้ดูนะครับแวบแวบเมื่อกี้แวบแวบ วางปุ๊บเห็นไหมครับอ่ามันจะบวก damage ให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเท่าที่เห็นเนี่ยข้างหลังมันเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้แต่ว่า อ่ะเผื่อหลุด ฉุกเฉินครับฉุกเฉินเอาไว้เผื่อหลุด โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ sakura ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับทุกคนครับนี่อ่ะเดี๋ยวผมจะอัปเกรดจนตันเลยแล้วกันเนาะจะได้เห็นระยะในการ buff ของ sakura นะครับ นี่อ่ะ พันสองร้อย ครับแล้วก็ขั้นต่อไป สองพัน ใช่ไหม sakura ถือว่าใช้เงินอัพเยอะเหมือนกันนะทุกคน sakura มันไม่สามารถทำ damage ได้นะครับทุกคนครับเห็นไหม มันไม่ทำ damage นะครับอืมแล้วก็ใช้เงินในการอัพเนี่ยถือว่า อืมผมว่ามันแพงนะ <laughs> ถ้าเทียบกับเอ่อเราได้ระยะเพิ่มขึ้นมาอย่างเดียวอะครับใช่เราได้ระยะเพิ่มจริงแต่ว่า มันก็ <laughs> มันรู้สึกว่าแพงอะมันก็ไม่ได้ช่วยเราตีอะครับทุกคนครับ ใช่ ผมเลยว่าอืมมันมันแพงอยู่เนาะ นี่ครับทุกคนครับดู sakura ใกล้ๆกันนิดนึง นี่หน้าตาเนี่ยมันเหมือนในภาคโบรูโตะมากกว่านะครับแต่ชุดเนี่ยมันเป็นชุด ชุดของภาคไอ้นี่นี่หว่าอ่าอะไรนะภาคตอนโตอะครับ ใช่ อ่าประมาณนี้ นี่อ่ะแล้วก็ผมจะทดลองอะไรให้ดูครับทุกคนครับอย่างเช่น บางคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าถ้าสมมุติว่าวาง sakura สองตัวมันจะเพิ่มเป็นยี่สิบหรือเปล่าครับนี่เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูเลยว่ามันเพิ่มหรือไม่เพิ่ม อันนี้นะครับนารูโตะของผมตี ห้าจุดเก้า ใช่ไหม วางลงไปครับปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ บวก damage สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวผมจะวางอีกตัวหนึ่ง นี่วางข้างๆกันเลย อ่ะ เดี๋ยวดู damage ตอนนี้ก่อน อ่า จาก ห้าจุดเก้า กลายเป็น หกจุดห้า ใช่ไหมครับ เดี๋ยววาง sakura เพิ่มไปอีก ปั๊บ อ่ะ เห็นไหมครับ buff damage ไม่ขึ้นแล้ว เห็นไหม ถึงจะมี sakura buff ให้กี่ตัวนะครับ นี่สองตัวก็ หกจุดห้า เท่าเดิมครับ สามตัวไป อ่ะ อ่า โอเค sakura นะครับ จะวางได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ห้าตัวเนาะทุกคนครับ ใช่แล้ว วางได้สูงสุดห้าตัว เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ห้า กี่ตัววะ สามครับผม สามครับ มันวางได้แค่สามตัวนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นตัว buff damage นะครับ วางเยอะเกินมันก็จะโกงเกิน <laughs> อ่ะ เรามาวางให้โจลูโน่หน่อยครับ ปกติตีเท่าไหร่ครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง วางไปครับ เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ กลายเป็นเท่าไหร่ อ่า หนึ่งสองสาม นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะ ถ้าเพิ่มสิบ มันก็ต้องเป็น หนึ่งสองหนึ่ง มันเพิ่ม สิบเอ็ด หรอ ไม่รู้นะครับว่ามันคิดยังไงเนาะ แต่ว่ามันเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนที่มันเขียนไว้อะครับ อ่ะ โอเคครับ ทุกคนก็ประมาณนี้เลยก็แล้วกันนะครับ สำหรับ sakura นะครับ ทุกคนครับ ก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่สามารถ buff damage ให้กับเราได้เนาะ โอเคครับ ทุกคนก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
It's Construct Productions. Hey.